สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Rock U นะฮะ รายการที่จะทำให้การเล่นดนตรีเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ วันนี้ผมอู The Yers ครับ ก็จะมาสอนการตีกลองเพลงของ The Yers เองนะครับ ชื่อเพลงว่าฉลาดฮะ
เธอก็ไม่รู้อะไรสักอย่าง และเธอก็ไม่รู้อะไรสักอย่าง
เริ่มเลย intro ก่อนเลย riff กีตาร์ก็จะเข้ามาเป็นเป็นเสียงกีตาร์นำเข้ามาก่อนตาหน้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 า เพลงนี้จะไม่ได้เข้าตรงหนึ่งพอดีจะเข้าตรงสี่และมันจะเป็นจังหวะยกทุกครั้งที่ส่งถ้าเกิดตีช้าๆลงก็จะเป็น ทุกครั้งก่อนส่งฉาบผมก็จะมีการตี hi-hat แบบแบบเปิดและปิด แบบอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นลูกกลองที่แค่ตีแบบ basic ธรรมดาแล้วก็ตีให้แรงเข้าไว้หลักๆแล้ว groove มันแค่ แค่นี้เลยแล้วก็ hi-hat ก็เป็น eighth note ธรรมดา พอลองมาเล่น tempo ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับคำแนะนำเล็กๆน้อยๆของผมที่ที่มือกลองน่าจะควรมีไว้นะฮะให้สองเรื่องแล้วกันครับเรื่องแรกคือเรื่อง timing คือเรื่องการเล่นให้ตรงเพราะว่ามือกลองเปรียบเสมือนเอ่อเป็นกระดูกของวงเป็นกระดูกสันหลังของวงเลยแล้วก็ควรจะเล่นให้ตรงมากที่สุดส่วนเรื่องที่สองเราจะต้องรู้ว่าเพลงนี้ควรจะหนักขนาดไหนหรือว่าเพลงที่เป็นเพลงช้าเป็นเพลงเบาควรจะเล่นให้เบาลงมา dynamic นี้จะช่วยให้เรื่องอารมณ์ของเพลงไปยังจุดหมายที่ตัวเพลงต้องการนะฮะฝากไว้สองเรื่องครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Rock U ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้นะครับเจอกับผมอาจารย์อูหรือว่าอู The Yers ใหม่ครั้งต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ